เหรอ
พอแล้ว
เอ้ย
ให้ฟังแค่นี้พอ พอแล้ว
โอ้ my god
อุ้ยมันน่าเต้นมากเลยอะ
เขาบอกว่าถ้าอยากฟังต้องไปเข้าห้องอัด ถ้าอยากร้องต้องไปเข้าห้องอัด
อุ้ยหนูจะเก็บเสียงกินน้ำมะนาวทุกวัน
เออ
เออโอเคไหมวันนี้ตั้งแต่วันนี้ต้นไป
ค่ะแม่
อุ้ย
แล้วบูมไปไหม
ไปค่ะแม่
กี่วันนี่เขาเล่นวันเดียวนะ
ฮะ
เขาเล่นวันเดียวเราไปสองไหม
ไม่วันเดียวได้แม่ไม่ได้วันเดียว
ไม่ใช่หมายถึงว่าเจนนี่อ่ะเล่นวันเดียว
อ่ะ
แต่ว่างาน
อ๋อ
เราต้องไปสองวันก็เราล็อกสองวันนี้ไว้
อ่ะมีสองวัน
ได
เลย
อ่าไปนอนร้ถบ้านนอนเต็นท์
ได้เดี๋ยวเราไปไล่ขายที่นั่นได้เอาของลูกค้าไป
ได้
เออ
เออที่เต็นท์
จะร้องเพลงด้วยขายของด้วยนะไม่หยุดสักวันนะ
ได้ด้วย ไม่หยุด
ไม่หยุด
แต่เสียงมีขึ้นร้องเพลงไหม อ่ะเหมือนเดิมนะคะใครที่ถามมาคือจริงๆรอบแล้วที่มาเนี่ยนะคือเขาก็เหมือนว่า อยากจะได้โปรเก้าอี้เนี่ยบูมโชว์เก้าอี้สิลูก
มาจ้ะ แข็งแรงมาก
อ่ะ
จริง
อี เอ คงเอแคร์มาทุกคนมาหมด
พี่พี่เอแคร์นั่งแบบว่าไม่เป็นไรเลยอ่ะ
สบายเลยบอกว่าสบาย
พี่เอแค่ตัวเล็กนิดเดียว
เออ
เออแค่ตอนเล็กนิดเดียวเห็นไหม
นั่งแข็งแรงมากอ่ะซื้อเก้าอี้นี้ได้บัตรคอนเสิร์ต
ซื้อเก้าอี้นี้ได้บัตรคอนเสิร์ตเป็นมิติใหม่นะคะของการไปร่วมคอนเสิร์ตซึ่งจะบอกว่าในครั้งนี้นะคะเราก็จะจัดงานในแบบเข้าร่วมนะคะจากนโยบายของรัฐบาลนะคะก็คือเราก็จะให้ทุกคนมาร่วมในสถานที่ของสวนผึ้งเพื่อมีความสุขไปด้วยกันนะคะในเทศกาลของ
อืม
Land of Music ยังคงดำเนินงานจัดอยู่นะคะ
โอ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
้
ธันวาคมนี้ศิลปินมีใครบ้างคะ
มีนี่เลยมีอ่าวันที่ยี่สิบนะคะมี
แนตี้
Modern Dog นะคะไทเทเนียมเจฟซาเตอร์พิกซี่พี่ปันพี่เปเปอร์เพลนส์พี่เกสโนวาแล้วก็เจนนี่ <laughs> สุดยอดเลยอ่ะแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะมีพี่ตูนบอดี้สแลมพี่แบงค์ปิตินะคะพี่ ยูอาบอยทีเจนะคะนนทนนท์นะคะพี่แจ๊บพี่พี่โต้งทูพีนะคะพี่กระแตอาสยามพี่โอ๊ตพี่ป๊อปพี่มิลลิพี่ฟลาเวอร์ไฟแล้วก็พี่
ใช่ อ่า กาชินี
กาชนี
อ่า
เอ ออุ้ย
บูมขึ้นช่วงไหนสล็อตไหนของบูม
ดู หนูขึ้นเดี๋ยวหนูเก็บเก้าอี้ข้างล่างอยู่แม่หนูน่าจะได้เงินเยอะ
ไม่แล้วจะบอกว่าในงานนี้นะคือตัวเก้าอี้เนี่ยมันไม่ได้มีขายทั่วไปนะมีเฉพาะในไลฟ์เท่านั้นซึ่งกดตะกร้าที่มีอยู่เดี๋ยวเราทำเป็น
ค่ะ
flash sale เลยขึ้นราคา ขึ้นราคาที่ทุกคนรอคอยมาเนิ่นนาน
เท่าไหร่แม่เท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
ปกติเนี่ยก็คือเดินไปซื้อที่สะดวกซื้อทั่วไปเนี่ยนะร้านสะดวกซื้อทั่วไปมันจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย
อืม
จ้ะ
เข้างานได้สองวัน
อืม
คือหนึ่งใบอะบูมที่มันอยู่ใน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 ก้าเดียวกับกับเก้าอี้อะมันเข้างานได้เอ่อสองวันเลยขอขอคูปองมาดูได้ไหมคะขอคูปองมา
จ้ะ ค่ะ
ได้ได้หนู
หน่อยค่ะ
ราคาจริงๆเลยนะแม่
ดูให้เลย
ซึ่งวันนี้นะคะกลับมาเป็นราคาที่ทุกคนต้องการและรอคอยก็คือสามารถเข้างานได้สองวันกับบัตรหนึ่งใบและมีคูปองตัดผมให้ด้วยนี่วันนี้เอาช่างตัดผมมาตัดให้ยิวนี่เมื่อกี้มันขึ้นไปข้างบนบอกเนี่ยพี่น่าเอาช่างมาตัดผมให้ซึ่งมันไปรับ
ซึ่งมาแล้ว
ช่างซึ่งเล่นอยู่ข้างหน้าแล้วนี่
เดี๋ยวหนูโตมาให้ตัวเดียว
มันลาบแต่เดียวขึ้นไปตามเร็วนี่ค่ะบัตรหนึ่งใบนะคะก็คือนี่ซื้อเก้าอี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แถม บัตรเข้างานสองสองวันหนึ่งใบเข้างานได้สองวันเลย
แล้วก็ตัดผมฟรีด้วย
ลอยนึงได้ตัดส่วนหลอดลอยนึง
โอ้มานะ
อ่านี่ค่ะสองอย่างนะคะ
อ่าเร็วๆใครจะไปคอนเสิร์ตสวนพึ่งนะคะยี่สิบ
ใช
ยี่สิบเอ็ดธัน่วาควงแฟนควงเพื่อนไปซื้อ
คนพามากแม่
ใช่
บัตรเอ้ยซื้อเก้าอี้ในไลฟ์สดของเจนนี่คือคุ้มที่สุด
อืม เหลือพันเก้าแล้วนั่นไงเออราคานี้แหละ
ปกติเท่าไหร่อะ
สองพันเซ สองพันสี่กี่เบอร์ศิลปินกี่เบอร์เก้าอี้ด้วยซึ่งเก้าอี้ไม่มีขายแล้ว แล้วเข้าได้สองวันนะได้เก้าอี้ด้วยนะได้ส่วนลดตัดผมด้วยนะ
แม่ดูสิเก้าอี้แข็งแรงมาก
แล้วคือทุกคนมาขอในเวลาพี่นาไลฟ์เองอะทุกคนก็มาขอโปรนี้เราก็บอกว่าไม่มีแล้วรอสิ้นเดือนทุกคนบอกว่าสิ้นเดือนเนี่ยจะเข้ามากดเข้ามาสั่งในตะกร้านะคะคือจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
วันนี้ต้องการให้ทุกคนนะคะได้ไปดูงานไปชมงานไปดูเจนนี่ในแบบที่ ไม่หรอกเคยเห็นนานมากแล้วไม่มีโชว์อะไร ทำอะไรบ้างกับงานนี้เอาเงี้ย
ไล ไลฟ์สด
ไลฟ์สดด้วยบนเวทีเลยเหรอ
อืม
เวทีคอนเสิร์ตเลยนะ
ถือตะกร้าไปปักตะกร้าเลย
เอ้ย
จริงจริง
เอ้ยอันนี้ไอเดียดีอะบูม
ไอเดียดี
ฮะ
นางจะขึ้นเวทีพร้อมกับไลฟ์สดปักตะกร้าในงานแล้วมิวสิก
เออ
นั่นแหละจะ
เออ
แล้วก็ร้องเพลงกับพี่
ถูกต้องแม่
แฟนพี่อะ
พี่เวนะ
เอ้ย
โอเคนะ
ได้ไหม
จริงไหมโอเคนะ
ขอยืมมันนึง
โอเคงั้นช่วยช่วยโปรโมทหน่อยช่วยโปรโมทหน่อยในในในอ่าแรงแรงแรงโปรโมทวันนี้เราไม่เน้นขายเราเน้นโปรโมทเอาเร็วเอเออัดคลิปหน่อย
เออมา Land of Music Land of Music Land of Music
สิ สักเดียว
Music Land of Music
Land of Music มาแล้วมาแล้ว Land of Music มาแล้วมาแล้ว
Music แม่ มาแล้ว
สวนพึ่งลาดลีลาดลี
โอ้โหล้านเลย
เจอเลยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดธันวาคม ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดธันวาคมเต็มวงไฮโล
วงไฮโลเลยเหรอ
คนละวงเหรอโอเค
ใช่
ศิลปินมากหน้าหลายตาหนังน้องเดียวไม่ได้มาเอกชัยไม่ได้ไปเจอกันแน่นอนนะคะ
เออ
นี่เลยนะคะ Modern Dog
เออ
ไทเทเนียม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 เจฟซาเตอร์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 พิกซี่ซีซีซีปัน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 เปเปอร์เพลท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 เกสโนว้าวว้าวว้าวเจนนี่
เนียมเนียมเนียม เออ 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 ไม่เสียหรือเปล่าวะ
โอเคโบดี้สแลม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 แบงค์พีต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 ียัวบอยทีเจเจเจนนทนนท์แล้วก็พี่เจสพี่โต้งตูพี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 ่กระแตพี่โอ๊ตพี่บ๊อบพี่มิลลี่พี่บาร์เบอร์ไฟแล้วก็กาชนี
เอออ่ะก็จะบอกว่าไปทั้งหมดครบเซตนะคะที่รอโปรนี้อยู่ก็คือมีในไลฟ์นี้นะคะก็กดเข้าไปได้ได้เก้าอี้ไหนบูมเก้าอี้อยู่ไหนบูม
แก้วอะแก้วตะกร้าแก้วคืออะไร
อยู่นี่ไหม
บูม
อะ
บูมทดสอบความแข็งแรงของเก้าอี้อยู่
สุดๆแม่เก้าอี้แข็งแรงมาก
คืออะไรอะตะกร้าแก้ว
เออเห็นไหมล่ะ นี่ตะกร้าแก้วมีมีตะกร้าแก้วพี่วันนี้มีมีมีหนึ่งแบบมีของฉัน เฮ้ยไม่รู้เรื่องเนี่ยก็ปีหน้าเลย
นึกว่าขึ้นปิดคิวแล้วถึงเป็นห่วงปีไง
เออไม่ไม่ไม่อันนี้มาเน้นโปรโมทใช่ไหมให้คนได้รู้จักแล้วก็ให้คนได้ไปงาน
อืม อืม
บอกแล้วพูดใต้ไม่ได้อย่าชวนพูดใต้
แหน
เออ
จับปึดอยู่อย่างเดียว
จริงเหรอ
จับปึด
อีพึ่งฮัท
อืม อันเนี้ยไม่ใจแก
<laughs> แล้วเมื่อกี้ฟังเพลงกันเป็นไง
ชอบแก้ขึ้นมาก็ขนลุกเลย
ดังแน่ Everybody need money
มันแปลว่าอะไร
ทุกคนอยากได้เงิน
ใช่ เหมาะกับหนูมากในช่วงนี้
บอกว่าแล้วไปเข้าห้องอัดได้แล้ว
ได้เดี๋ยวขอจะขอเสียงแบบว่าตั้งแต่พรุ่งนี้หนูจะกินน้ำน้ำร้อนละไม่กินน้ำเย็นละ
วันไหนว่าง ไปเลย ตลอดเลยนะเอาใครใครใครมีโทรศัพท์ดัง
ได้ หนูเองหนูเองอ่ะเอากอแก้วมาอันนี้ค้างตะกร้าไว้ให้
<laughs> อ่ะมา ค้างตะกร้าไว้นะคะมาแก้วมาค่ะ เป็นหนึ่งในธุรกิจหนึ่งอันอันใหม่นะคะก็คือจะบอกว่า จะเล่าว่าอย่างนี้รู้จักคนนี้ไหมเขาชื่อหวังยี่ป๋อ
ว้าย
นี่ไงเห็นไหมพี่พี่
แม่ หนูรักเขา
รู้จักไหม รักจริงๆเหรอ
เขาหล่อมาก แล้วหนูจะได้เจอเขาไหม
ใช่ยี่ป้อยี่ป้อยี่ปอบอาจจะมาเมืองไทยถ้ายอดขายขายดี เออ อ่ะเล่าให้ฟังนะ จะบอกว่านี่เป็นหนึ่งอันที่เราเป็นคนนำเข้ามาสำหรับตัว Bottle Joy Thailand
จ้ะ
Bottle Joy Thailand เนี่ยเป็นขวดอ่ะเป็นขวดน้ำเป็นกระบอกน้ำแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ยี่ป๋อใช้ เขากินกาแฟแต่เขามีสีเขียวสีเยอะแยะมากมายเลยอยู่ในตะกร้าแต่ตัวตัวเนี้ยมันมีอันนี้ให้ด้วย
อุ้ย
รูปพี่ป๋ออย่างอีคนไหนพูดชื่อเขาสิ
น่ารักอ่ะ หล่อมากหวังยี่ป๋อเขาหล่อมากเขาชอบปีนเขา
วังยี่ป๋อ เหรอเขาเท่ใช่ไหม
เท่าไหร่อ่ะ
เท่
และปกติมัน
พี่
ยี่
คือเจ็ดร้อยเก้าสิบวันนี้เฉพาะในไลฟ์นะคะอยู่ที่สามสามเก้าเอาราคาเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนราคาค่ะ
ตอนนี้เจ็ดร้อยกว่านะแม่
ตอนนี้เจ็ดร้อยกว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงสักนิดสักเดียวสักนิดสักเดียวเปลี่ยนเลยค่ะ เป็นสามสามเก้านะคะจะให้ราคาพิเศษเลยสำหรับสามสามเก้า
ไปไหน
รู้จักใช่ไหมคะอีป๋อ นั่นเห็นไหมล่ะ
หล่อจริง
หล่อจริงอ่ะมาหรือยังคะ โอเคตัวนี้นะคะนอกจากว่าเขาจะมีเป็นแก้วมาร์คซึ่งเป็นแก้วที่ต้องบอกว่าข้างในเนี่ยนะคะเป็นสแตนเลสสามหนึ่งหกซึ่งเป็นเกรดของเขาเรียกเป็นเกรดทางการแพทย์อ่ะเออสบายใจปลอดภัยดื่มน้ำได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็น้ำกาแฟกาแฟเก็บความเย็นเก็บความร้อนได้หมดเลยและที่สำคัญนะคะจะบอกว่าวันนี้นะคะสีนี้เนี่ยคือไม่เคยลดราคาเลยตัวนี้เป็นพิเศษ
โอ้ โอ้ แล้วลูกค้ากดได้แค่สองเก้าแปด
อ่าลอดเอายี่ปอไปนอนเอายี่ปอไปนอนนี่น่ารักไหมนี่
พี่ปอณัฐวุฒิเหรอพี่
สุดๆหนูยี่ป๋อ
วังยี่ปอ
อ๋อ
กูรักเขามากมึง
จริงเหรอ
จริงแม่เขาหล่อมาก
เขาบอกว่าถ้ายอดขายฉันทำถึงเนี่ยเขาจะมาเมืองไทยนะ
อุ๊ย
โอ้
เอ
อันนี้
ย
อเขาจะมาเมืองไทยนะแกนี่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 
โอ้โห เขาดังมาก
เขายังมาสำหรับใครที่อยากจะ ลองไปใช้นะเพราะตัวนี้คือที่เอามาคือมันใช้ง่ายใช้ทุกวันแก๊บน้ำร้อนแก๊บน้ำเย็นเขาจะฟังออกไหมต้องพูดภาษาจีนหรือเปล่าเนาะ
เขาบอกอ่านเดี๋ยวจะพูดให้
อืมโอเคอ่ะ
ว่าบอกลือเลยนะว่า
อืม
หวังยี่ป๋อนะลือนะเอาแต่มาเมืองไทยนะลือลือกกเลยเลย
อืมอืม อ่าถ้ายูซื้อของเยอะๆหรือต้องผกกลางเยอะๆนะตะกร้าเอาไม่ได้เอา
อันเวอร์ติดนุยเลย
โอเคเอาเป็นว่านะคะราคานี้เป็นราคาพิเศษราคาดีมากๆนะคะกดเข้าไปได้เลย
ได้อันนี้หนึ่ง
เออ หล่อสองอ่า
สอง
ตัวนี้เป็นตัวพิเศษ
สาม
อืมตัวอื่นไม่มีนะ นี่
สี
อ่า
่ ห้า
อ่ะเปิดให้ดูค่ะ
หก แล้วก็เจ็ด
เอาไปให้ยูจินด้วยดีกว่า
นี่ยูจินชอบแน่นอนค่ะ
นี่สีชมพูน่ารักนี่
เลิศอะแม่
น้องน่ารักนี่เออ
อ่ะทุกคนจ๋าพลังเพื่อนหญิงพลังหญิง
อุ้ยทำไมคนกดเยอะอะ
ใช่มึงหวังยี่ป๋อเขาดังมากค่ะ
นี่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 
กูรู้จักแต่ว่าคนกดเยอะมาก
ก็มันเป็นอเนกประสงค์ไงมัน
นี่นี่ อเนกประสงค์แล้วจริงๆแล้วเดี๋ยวถ้าเข้าไปในช็อปมันนะมันก็จะมีอีกหลายมากเขามีแบบ
อันเนี้ยหวังยี่ป๋อแต่ข้างหลังอะหมดหวังแล้วนะทุกคน
<laughs> มานี่มานี่ฉันให้ดูนี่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 
หมด ความหวังนั่งน้ำตาลินแล้วกว่า
ขอโทรศัพท์ก่อน ให้ดูน้องป๋อน้องหวังยี่ป๋อไม่ใช่พี่ป๋อเอาดีๆ หวังยี่ป๋อเนี่ยนะคะนี่นี่นี่อ่ะ
เขาบอกของภาษาจีน
อ่ามันมีหลายขวดมันหลายขนาดนี่แบบนี้นะคะมีหลายขวดมีหลายขนาดนี่ด้วยขนาดใหญ่ๆก็กระย่างเห็นไหม
พี่ปูของภาษาจีน
อุ้ยเขาหล่อมากเลยอ่ะ
เขาหล่อไหมเนาะเขาหล่อจริงๆนั่นแหละ
อุ้ยทำไมพี่ได้มาขายอ่ะ
ก็พี่ก็ต้องทำมาหากินนะคะเนี่ยค่ะเราก็สามารถนำเข้ามาเมืองไทยได้นะคะรู้ใช่ไหมคะ
อุ้ยพี่พี่เลิศมากเลยอ่ะ
แม่เจ้าเดียวหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบอสจอยไทยแลนด์มีเจ้าเดียวนะคะนี่ค่ะและตัวนี้น้องปอพี่หวังยี่ปอถือเหรียญอย่างอือ
ไปสู้ไปเลยสู้ไปเลย
โอ้ยอันนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะวันนี้วันเดียวด้วยนะ
หล่อ
อ
เนี่ย
อ่ะ
ื
ทุกคนทำเพื่อผู้ชายเด็ดขาดเชื่อบูมชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรือง
ม เออทำเพื่อผู้ชายนะ
นะ
มี
คะ
พวกเราอด
คนบอกว่ากูดูมาตั้งนานไม่เคยซื้อเลยมาซื้อแก้วเพราะหวังยี่ป๋อ
<laughs>
เออจริงก็นางหล่อจริงคือนางมีหลายขนาดนางมีเยอะแยะมากมายเลยนี่
นี่เห่านี่เห่า
แล้วพี่นา
นี่ฮาว
พี่นาทำอ่าบาสเกตบอลเด็กใช่ไหมนี่น้องบุ๊กน้องบุ๊กน้องนี่น้องบุ๊กหลกบ้าวหลกบ้าว
อุ้ยหล่อจังเลยอ่ะ
ล้อไหม
อุ้ยเสยผมด้วย
ล้อไหม ล้อไหมไอ้ยะ
อืม
อ่ะอันนี้ลูกบ่าวนะคะ
อันนี้มันแกะได้ไหมแม่
ได้ได้ได้
แบบว่าติดอ่ะ
อืม
มันเป็นติ๊กเกอร์เหรอ
หน้าว่าใจ
มึงดูลำบากนะเห็นมึงแกะมาสักพักแล้วลองดูสิ
อยากเอามาติดที่หน้าผากเลย
อ่ะ นี่นะคะก็จะมีเด็กๆใช้เยอะมากนะคะสำหรับเด็กนักกีฬานะคะก็จะมีแก้วเกิลแบบ
ช้าอดหมดหวังยี่ป่อนะจ๊ะ
เจ็ดเก้าศูนย์วันนี้มาเหลือแค่สามสามเก้าแล้วเมื่อกี้ใครกดได้เท่าไหร่
อุ้ยสองเก้าแปดจ้ะแม่
อ่านี่เลยนะคะ
เรื่อง
เอาตัวนี้นะคะมาเพราะเป็นตัวพิเศษมากออกแล้วแปะจ้ะ
เอาติ๊กเริ่มมาติดเลย
แปะตรงไหน
ตรงนี้แหละแม่
โอ้โหอีเจน
ผู้ชายเนาะมันก็จะมาตรงนี้
โอ้
เออ นี
เอ้ย
หวัง่ยี่ป๋อ
นี่
วอไอนี
อ๋อไอ้นี่อย่างยี่ปอหวังยี่ปอ
วอวอเซี่ยวเออวอชื่อเจนนี่
เออ
เออ
วอชื่อใจโกเหลิน
อืม
เออ
วอไอหวังยี่ป๋อนะ
เฮ้ยนี่พูดถูกปะเนี่ย
อืมถูกดิ
มันเล่นตรงไหม
ถูก
จริงเหรอ
มึงพูดจริงหรือเปล่า
แกะใส่ลง
มึงพูดจริงหรือพูดเล่น
หวังยี่ป๋อ วอเพียวเลี่ยงมา
เออ
เออ
อ่า
มึงพูดจริงหรือพูดเล่น
อ่ะทุกคนบอกพี่เขาทีว่าเจนนี่พูดถูกไหม
อ่า
เออ อ่ะกดก่อนกดก่อนสามสามเก้านะคะจากเจ็ดเก้าศูนย์นะคะตอนนี้เหลือสามสามเก้านะคะก็เอาเป็นว่าเป็นแบรนด์ใหม่เปิดตัวนะคะเพิ่งมาเมืองไทยแล้วหวังว่าถ้ายอดขายเราดีๆนะคะเราจะได้พาพี่หวังยี่ป๋อมาที่ประเทศไทยกันนะคะ
อืมเห็นไหมก็บอกหนูพูดถูกเห็นไหม
เออเห็นไหมแสดงว่ามีคนจริงๆเมื่อกี้นี่เจ้าพี่
แม่ไม่เชื่อ แต่ว่าตอนนี้ในเมืองจีนเขาเรียกหนูว่าอันนี้วอซื่อมิสเตอร์เจ เขาเรียกหนูว่ามิสเตอร์เจเขาไปพาดหัวข่าวอะไรเรื่องปรากฏการณ์เนี่ย
คืออะไรอ่ะ อื
ใช่สื่อจีนเขาเรียกว่าวอซื่อมิสเตอร์เจนะหวังยี่ป๋อ
ม เออ
เนี่ย
อย่าลืมนะคะตัวนี้นะคะเป็น <laughs> เป็นสแตนเลสสามหนึ่งหกนะซึ่งต้องบอกว่าเป็นเกรดที่ต้องบอกว่าแบบเดียวกับทางการแพทย์เลย
อ่าสบายใจได้
สบายใจได้เด็กทานได้สบายเลยนะคะวันนี้เรามีช่างมาด้วยนะคะคุณยิวนอนนะคะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยว่าเซคัมาเปิดร้านเนี่ยยิวนอน
เดี๋ยวเดี๋ยวปลุกมาตัดให้ ช่างรอแป๊บหนึ่งค่ะ
นี่ นะ
ให้ตัดในไลฟ์เลยวันนี้
ขย่มแล้วเหรอ
อืมอ่าหนึ่งนาทีสุดท้ายนะ
ตัดแล้ว มาค่ะ ฝากด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะแลนด์น้องมิวสิกด้วยในทิ้งตะกร้าไว้ให้ด้วยนะ
นี่มีทั้งสองตะกร้าค่ะตอนนี้
ใช่ กดวันกดกดสองวันไปเลย เพราะว่าวันแรกเนี่ยเจอน้องเจนนี่
อืม
วันที่สองเจอบาร์ดี้สแลมแต่จริงๆกับอีกหลายหลายวงเลย
อืม แต่ว่าหนูหนูจะอยู่ด้วยวันนี้
อยู่ด้วยนะ
จะดู
แล้วจะไลฟ์อีกไหม
ไลฟ์ไม่ไลฟ์ละ
ต้องคิดคอนเซปต์การขึ้นเวทีที่ไม่เหมือนใครอันนี้มีเสื้อด้วยค่ะเสื้อเสื้อเสื้อ
หนูจะเอาตะกร้าขึ้นไปปักด้วย
นี่อันนี้นะคะเป็นเสื้อของ Land of Music นะคะ นี่
สวยมาก อุ้ยอันนี้หนูได้ไหม
ได้นะพี่หวังว่าได้นะ
หนูจะได้ใส่ไลท์ด้วยสีดำพอดี
เล็กไปไหมหรือใหญ่ไปไหม
ไม่ไม่พอดีค่ะขอบคุณ
อ่าแล้วก็มีนี่ด้วยค่ะ อันนี้เป็นผ้าโพกหัวหรือจะไปสะบงสะบัดนะคะ เราบอกแล้วเรื่องงาน merch เราถนัด
อ่าหนูผูกเลย
นี่ตอนนี้ไปนี่ถึงโพกหัวเลย
อุ้ยทำเป็นแล้วจอบกัน
เอ๊ะ
เดี๋ยวเอาปีวังออกก่อนนะ
ไม่ค่ะ คือจะมีแยกให้เลือก ให้เลือกได้เลย
เว้ย แกตอนนี้ตะกร้าพี่พี่หวังยี่ป่อคือเก้าเก้าเก้าบวก
เลิศ
ขออีกร้อยออเดอร์สุดท้าย
เลิศ เลิศมาก ก็คือจะบอกว่าผ้าโพกหัวนี้นะคะ ก็คือเวลาไปงานแล้วผมมันปลิวใช่ไหมลมมันแรงบรรยากาศมันดี
ไม่ แล้วก็ปล่อยผมตรงๆด้านหลังอ่ะ
เอออะไร
อันเลิศอันนี้ได้ได้ในไหนอ่ะ
อันนี้ก็มีเป็นตะกร้าเหมือนกันนะคะ เข้าไปดูได้เลย ก็เลือกเอาว่าจะเอาเป็นเสื้อยืด หรือจะเอาเป็นผ้าโพกหัว หรือจะเอาเป็นเก้าอี้ ได้ใช้ได้หมด แล้วก็เป็นราคาพิเศษนะคะ กดได้เลย และทุกตะกร้าก็คือจะแถมในส่วนของบัตรเข้างานสองวันเลย กดไปปุ๊บก็แถมบัตรเข้างานสองวันเลย อุยอยู่สวยนะนะน้องนี่ใช่ปะขอขาดอ้วนซึ่งอยู่สวยเลย
ใช่แต่ว่าแพ้พี่แจ็คกะลีนนิดนึง
นิดนึง <laughs> แจ็คกี้ เออแล้วเขาหลาแล้ว กดได้นะคะของพี่ปอหวังยี่ปอนะคะ นี่
ขออีกสิบแก้วสุดท้าย
อ่ะสิบแก้วสุดท้ายมาค่ะ
อุ้ยเก้าเก้าเก้าบวกเลยอะ
เย่
นี
พลังพี่หวังยี่ป๋อสุดมาก
่ เอ้แล้วเก้าอี้ดิฉันนะคะ เข้าไปกดกันได้นะคะ ทั้งเก้าอี้หรือว่าจะเป็นผ้าโพกหัวที่น้องเจนนี่โพกอยู่น่ารักนี้ แล้วก็มีเสื้อยืดทีเชิ้ตด้วยนะคะ กดได้เลยแต่ทั้งหมดก็คือเป็นราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์เท่านั้นพอคุมมีตายนี่คุมยางแรงเซอร์เก้าเอได้เก้าเอได้เสื้อ บางอันก็ได้ผ้าโพกหัว
โตอีเลว
ฟังออกไหม โทกอีเหลว
ราคาถูกอีเลว
บูมพูดที่โทกอีเหลว
ถูกอีกแล้ว
โทกอีเหลว
ถูกอีกแล้ว
โทกหมากหมากเลย
ถูกมากๆเลย
เออ
อืม
บูม
กดกันเลย
บูมจะไปทั้งสองวันเลย
ใช่บูมจะไปทุกวันเลยแม่
เออ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบยี่สิบเอ็ดธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะแก้วค่ะ เข้าไปดูข้างในได้เลย มาบางยี่ปอเดี๋ยวนึงลูกบางยี่ปอเราบางยี่ปอเรานี่หนองอยู่ตัวอยู่นี่อืมนี่พี่ปออืมหล่อจังนี่จ้าว่าบ่าวนี้อืม
อืม เลิศ
อืมนี่ให้ดูนะคะว่าปกติมันคือเจ็ดร้อยกว่า
อืม เราขายได้สองเก้าแปด
อืมนี่เป็นไง
อ่ะ
หล่อไหม
เลิศอ่ะฝากคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็เดี๋ยวทำ standee มาให้หนูขึ้นหลังไลฟ์สดเลยคอนเสิร์ตอ่ะ
standee เลยเหรอแบบเป็นตัวเจนนี่เลยใช่ไหม
อ่า
แล้วก็มีโลโก้
แล้วก็มีว่าเลนเอาอะไรนะ
อะไรก็มิวสิกใช่ไหมตรงนี้นะเอ๊ะทำ standee ได้
ได้ เออ โอเค วันนี้ขอบคุณพี่นานา
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวโปรหมดทุกวัน
โตหมดทุกวันแล้วก็ขึ้นสองวันเลย
เออ
เออ เอาเก็บไว้ให้อีกนะคะ
ได้ค่ะ
ได้ครับแม่ไม่ทัน
นั่งต่อเนื่อง นั่งต่อเนื่อง
แก้วนี้เก็บด้วยเอาเอง
เอาไปด้วยเอาไปสองอันเลยไหม
เอาไอ้บูมกับหนูคนละอัน
เออได้ เอา
ไหน
แบ่งกัน
ค่ะ
ขอบคุณนะ ทางบ้านหนึ่งตัว
อันดัดผมรอก่อน
อ่ะทางบ้านหนึ่งตัวมา อุ้ยมึง
ยิวมายัง
เดี๋ยวไปปลุก พี่พี่ถามด้วยตัดผมไหมพี่นานาเอาช่างมาให้
เมื่อกี้ขยม
อุ้ยคุณแม่หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ